ผัดพริกให้หอมกันไปเลยตามด้วยเนื้อผมใส่ลงไปครับ หน่อไม้ครับผมไปพร้อมกันเลยทีเดียว ก็สวัสดีกันตอนเย็นนะครับผมวันนี้กับพรานไนท์ คนเดินป่านะครับ <laughs> เห็นมีเห็นเขียงนี้คงไม่ได้เข้าป่านะผมวันนี้อยู่ บ้านนะครับแกงเนื้อนะผมใส่หน่อไม้ดองนะครับนี่ ผมซื้อเนื้อมา100นะครับผม ไม่ใช่เนื้อหมูนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อวัวนะ ดูสันมันนะผม เดี๋ยวจะแกงใส่ใบยี่หร่านะครับผมช่วงนี้กำลังติดใบยี่หร่าครับกำลังแตกดีครับผม <laughs> เดี๋ยวทำง่ายๆครับผมใส่พริกกงพริกแกงเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมครับผมน้ำปลาชูรสรสดี สามอย่างไปเดี๋ยวหั่นเนื้อนะครับผมเดี๋ยวดูกันไวๆนะ เนื้อดีนะผมอันนี้เนื้อซันบีทเลยนะเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับหลังจากที่หั่นเนื้อเสร็จแล้วนะผม หน่อไม้ล้างเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็พริกแกงไปเดี๋ยวไปผัดพริกแกงแล้วก็ เจอกันในกระทะนะผมนี่ใบยี่หร่าครับผมช่วงนี้ใบยี่หร่าแตกครับผมง่ายๆนะผม ไม่มีฉากไม่มีอะไรนะผม <laughs> เหลี่ยมเก่ามุมเดิมครับขวบ้านๆก็ไฟมาแบตสองนะผม <laughs> นี่ครับน้ำมันใส่ลงไปครับผัดพริก ใส่ไปนิดเดียวพอ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลยนะผม จะมีพริกสดใส่ ด้วยก็ดีนะผมจะหอมๆนะ ผัดพริกให้หอมกันไปเลย นี่ครับผม ตามด้วยเนื้อผมใส่ลงไปครับ หน่อไม้ครับผมไปพร้อมกันเลยทีเดียว ทำง่ายครับผมอร่อยด้วยครับ ผัดเนื้อ อันนี้จะออกไปแกงๆนะผมจะใส่น้ำหน่อยๆนะครับ ถ้ามีมะเขือพวงก็เอาใส่ได้ไว้ก็ได้นะผม เนี่ย แล้วก็เอาน้ำนะผม ไม่มีอะไรมากเลยผมเนี่ย แล้วก็ปล่อยรอเขาเดือดนะผม ให้มันสุกพร้อมกันนะผมเนื้ออย่าไปปล่อยทิ้งไว้นานครับเดี๋ยวมันไม่อร่อยครับผม <laughs> นี่เสร็จแล้วแล้วก็เตรียมปรุงได้เลยครับทำง่ายๆครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็น น้ำสมุนไพรนะผมใบต้มนะครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ยเนื้อจริงก็กินได้แล้วครับเนี่ย นี่ตักมาชิมสักชิ้นหนึ่งนะผม นี่ฮะ รับรองเด็ดมุมกล้องก็ มุมเดิมๆนี่แหละครับผม <laughs> ถ่ายเห็นนะครับไม่มีฉากไม่มีอะไรนะผมทำกินตอนเย็นนี่แหละผมกับข้าว เนี่ยก็ปรุงรสได้เลยครับนะไปปรุงรสครับผมน้ำปลา ชูรสนะผมใส่ไปสักหน่อยครับผม ตามด้วย รสดีนะผม1ช้อนชา ถ้าใครกินซอสหอยก็เทใส่ไปด้วยก็ได้นะผมแต่ผมไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะผมซอสหอยผมชอบแต่ก็กินอยู่แล้วผมแต่ว่าจะเป็นพวกผัดผักผัดอะไรอย่างงี้นะ แต่พวกแกงพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยใส่นะผม ยิงน้ำตาลนี่ไม่ต้องมาคุยเลยครับผม <laughs> นี่ครับผมเนี่ยตัวอร่อยเลยนะเนี่ยก้อนนี้ครับผม ก้อนสันเอ็นนะครับผม ใบยี่หร่าครับผมใส่ลงไป จบแล้วครับผม ง่ายๆต้องขออภัยนะผมดีมันเป็นไฟมาแบตสองนะผมเนี่ยแกงเนี้ยใบยี่หร่านะผมเนี่ยอย่างนี้เลยครับผม <laughs> กับพรานไนท์คนเดินป่าครับ ใช้ไฟมาบงมาแบตสองนะผมมัน จะได้เห็นชัดๆนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นไฟบ้านอย่างเดียวมันดูมันไม่ค่อยแจ่มนะผม เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดแป๊บเดียวเองเนี่ย ประมาณ5 นาทีได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ปิดแก๊ส ปั๊บ ข้าวเปล่ามาเลยครับผม <laughs> ตักราดกันไปเลย นี่ฮะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผม กับข้าวเย็น นี่ ทำกินกันแบบง่ายๆนะผมเนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่วงนี้ก็ทำอาหารไปก่อนนะครับผม <laughs> ฝนฟ้ามันตกครับผมไปหาหนูก็ไม่ได้หนูแล้วช่วงนี้ ไปครับผมกลับพานไนท์คนเดินป่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับผม